สวัสดีครับผม เพชรคนเดิมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะตอนนี้แอดกหิมาตามแนวทางเล่าพัฒนาของปูสี่ศูนย์ นะครับเนาะวันจันทร์ ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาสองห้าหกห้าเนาะครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆให้ได้พี่น้องเด้อเข้าไปรับเข้าไปชมเข้าไปฟังแนวทางเล่าพัฒนากันเนาะครับเนาะ บ่ครับเอาสาวเล่าวครับ ครับเอาสาวตามสาวเล่าวครับ
หาน้อยบ่ค่อยเห็นมันเห็นแต่สาวเล่าวสาวเล่าวนี่งามอยู่ไอ้เนี่ยไอ้แน่อยู่
แต่ว่ามือแรกนี่เอาแต่ว่ามือแรกนี่เอาเป็น รุ่นห้าน้อยก็ได้เลขคู่เขาห้าน้อยคุณงวดเลย เอาไปจัดทั้งห้าน้อยรถเป็นยังครับนี่
น้ำกัน
ครับน้ำกันตัวมันเขาห้าน้อยมือมันสุกงวดมันสุกกันให้ล่าวออกห้าน้อยทั้งบนทั้งล่างเนาะ
งวดซื้อน้ำประหัดสองสองน่ะไปออกห้าน้อย
ไปออกห้าน้อย
โอ้ย
เอาเอางวดนี้ของประหัตก็มีที่สองสอง สองสองศูนย์ศูนย์คุณเอาเพิ่นให้ วิ่งรูดหนึ่งกับสอง
ซื้อสองสองภาษาภาษาใส่ซะลอยบาทนะ
เอากันน้อยพร้อม
เอาไปล่าสามน้อยพร้อมรถเป็นยังปูมันจังคือเข่าดีแท้ห้าน้อยนี่
เนาะออกน้อยทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับเข่าห้าน้อยทั้งบนทั้งล่างคือเข่าดีแท้ ให้ล่าวไปออกน้อยนี่
เขาเรียก
ครับ
เราเบิ่งคลิปอีสบา หาปูหาเจ็ดแปด เห็นหมวกข่อยว่างอยู่กองกระเบื้องนะ
โอ้เห็นแล้ว นั่นเห็นบ่
ลืมหมวกขึ้นตัวว่าลืมไปไหน
ไปเถอะไปเถอะ
หมวกอีสบามันเอาเลขลูกปูหาเจ็ดแปดมา
โอ้ยเจ้า
มันมันยางพายมากนะ
เจ้าลืมหมวกเจ้าเหิง
เมื่อก่อนนี่ได้เห็นหมวกว่างอยู่กองกระเบื้องเพิ่นนั่น
เอ้า อันมันสูกก็ออกหนึ่งสองล่ะหิมาหนึ่งสองอยู่บ่ครับนี่ แต่ว่าเลขล่าวนี่มาซ้ำดีแท้ๆเลยเด้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก
โอ
หนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองเจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง
้ น้ำน้ำเพียงใดน้ำ มันมันมันพ่อหวานมองหัน น้ำบ่เลิก
หกคู่บ่ครับ
อืม
หกคู่
มันบ่เอิญมันบ่ส่วนโอ้ย
โอ้เน้นหกหนึ่ง โอ้เน้นติดหนึ่ง แสดงว่าขั้นวิ่งรูดนี่ให้เน้นหนึ่งตัวครับนี่เน้นที่หนึ่ง ร่องคือสอง
วันที่เราได้กันมัน
สามสิบเอ็ดครับจันทร์ที่สามสิบเอ็ด
ข่อยเฮียนข่อยก็เห็นแล้วข่อยหัวก็มานี่ว่า แน่ น้ำตื้นๆท่านนี่เบิดไป
เน้นสองคู่เนี่ย
ตามนี้
ท่านนี่เบิดบ่
บ่ปู เน้นสองคู่สองหางเนี่ย เน้นติดหนึ่ง
โอ้สี่ห้าคนคนตายแล้วยังอยู่
ติดสองตัวกันตัวร่อง
ไงมีบ่บ่คอ
เปิดมาบอก
อ่า
อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอแล้วครับเด้อ แนวทางลาวพัฒนาของปู่สี่สิบเนาะครับเนาะ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาสองห้าหกห้าเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่สี่สิบ บนล่างวิ่งลูด หนึ่งกับสองนะครับเด้อละ บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับ สองเนาะครับเนาะ ส่วนจับคู่ หนึ่งสองสองสอง สามสอง สี่สองเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปูเน้นปูวงกลมให้ก็คือ หนึ่งสอง หกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้ครับผมมือแรกนี่สองทุ่มสองทุ่มครึ่งเนาะครับท่านผู้ชมลาวพัฒนาเอาคอยท่านผู้ชมโชคๆกันมันเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพชรคนเดิมเด้อพี่ เด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม